เธอรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาทันที เพราะสิ่งที่อ้อมเขียนเป็นประโยคเดียวกันทั้งหน้า ฉันจะกลับมา ฉันจะกลับมา ฉันจะกลับมาหลังเลิกเรียน ปันและมิ้นตัดสินใจไปที่อาคารเก่าอีกครั้ง ห้องสมุดที่เคยถูกเปิดตลอดเวลา ตอนนี้กลับถูกปิดด้วยกุญแจสนิมเขอะ มีป้ายเตือนเก่าๆแขวนอยู่ที่หน้าประตู ห้ามเข้า อันตราย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะเมื่อปันมองลอดกระจกหน้าต่างเข้าไปข้างใน เขาเห็นบางสิ่งกำลังยืนอยู่ตรงกลาง ห้อง อ้อม มิ้นมองตามเข้าไป และเธอแทบหยุดหายใจ คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น หน้าเหมือนอ้อมทุกกระเบียดนิ้ว แต่อ้อมคนนั้นยืนนิ่งสนิทท่ามกลางความมืดมิดของห้องสมุด และกำลังยิ้มให้พวกเขา ยิ้มกว้าง กว้างเกิน